เหนือมวลน้ำจากสุโขทัยก็เริ่มพังออกมา
อา ๆ
อ่าบางคนก็บอกว่าแล้วมันจะมาถึงไหนมาดูกันเลยค่ะวันนี้เนี่ยนะคะมีการแจ้งเตือนกันมาว่าจะยังมีมรสุมกันอยู่เพราะฉะนั้นมวลน้ำยังอยู่ค่ะและจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆคลื่นเนี่ยสูงไปถึงนู่นทางด้านอ่าวไทยนะคะประกาศเตือนกันตามแต่ละจังหวัดแต่ละภาคกันเลยค่ะเรียกว่าทุกภาคทุกจังหวัดเลยนะคะที่ต้องระมัดระวังกันค่ะเพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าเฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมขังในระหว่างวันที่
อื มครับ อาๆ อื มครับ
ยี่สิบหก ถึงวันที่ยี่สิบเก้านี้ค่ะส่วนที่สถานการณ์น้ำที่เขื่อนเจ้าพระยาที่ดิฉันบอกไปเนี่ยคือเขื่อนเจ้าพระยาหลายคนอาจจะกลัวค่ะเพราะว่า
เออครับ อื ม อา
จะได้ยินข่าวว่าเขื่อนเจ้าพระยาระบายน้ำออกมาเยอะคือเขื่อนเจ้าพระยาแล้วตามหลักเนี่ยค่ะเป็นเขื่อนระบายน้ำอยู่แล้วไม่ใช่เขื่อนกักเก็บน้ำซะทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นที่ชัยนาทค่ะจึงเป็นกุญแจสำคัญในการระบายน้ำหลังเขื่อนต้องระมัดระวังเอาไว้เลยค่ะตอนนี้อยู่ที่
ครับถูกต้องครับ อื มครับ อาๆ อื ม
หนึ่งพัน กว่าลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะซึ่งถือว่าไม่เยอะคุณสุวิทย์ในฐานะดิฉันลูกลุ่มเจ้าพระยานะคะปีห้าสี่เนี่ย
อืมครับ อา
สามพันห้าร้อย ค่ะ สามพันห้าร้อย นี่ท่วมแน่นอนเดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะถึง
อื มครับ
สองพัน หรือไม่ค่ะแต่ตอนนี้ก็เพิ่มการระบายน้ำอีกกลายเป็นว่าเพิ่มออกมาทีละนิดละนิดนะคะเดี๋ยวต้องรอดูว่าถ้าฝนตกหนักกว่านี้จะเพิ่มมากกว่านี้หรือเปล่านะคะแต่ตามที่เห็นไปในชาร์ตเมื่อสักครู่นี้นี่แหละค่ะมาแล้วเกณฑ์การระบายน้ำนะคะก็เพิ่มกันระหว่าง
เออๆ อื มครับ อาๆ
เจ็ดร้อยถึง สองพันเจ็ดร้อย อยู่นะคะล่าสุดวันนี้นะคะวัดได้ประมาณ หนึ่งพันหกสิบแปด นะคะล่าสุดจริงๆค่ะและเขื่อนเจ้าพระยาก็บอกว่าเดี๋ยวจะวัดกันอีกสักรอบหนึ่งในรอบ
อืมครับ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเดี๋ยวรอดูระดับน้ำว่าจะสูงแค่ไหนแล้วจะปรับการระบายน้ำตามระดับน้ำท้ายเขื่อนค่ะคือไม่อยากให้พี่น้องท้ายเขื่อนได้เดือดร้อนนะคะเพราะว่าท้ายเขื่อนก็เป็นพื้นที่ที่ใช้ทำการเกษตรทั้งสิ้นเลยค่ะ
อา โอ้ครับ อื ม ๆๆเออครับ
แต่เท่าที่ดูระดับน้ำในเขื่อนต่างๆตอนนี้เขื่อนที่ยังเต็มหรือไม่เต็มอันนี้ก็ถือว่ายังไม่เต็มเยอะนะคุณสุวิทย์เท่าที่ดูนะ
อา ครับ ไม่ยังยังไม่เต็มนะครับคุณเดชานี่นะ เพราะอะไรครับ
อืม
ถ้าเป็นพื้นที่เขื่อนที่รองรับน้ำจากทางเหนือครับ ภูมิพลนะครับ ยังเพียงเพียงแค่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเท่านั้นเองครับนี่นะ สิริกิติ์อย่างนี้ครับ เนี่ยนะ ก็ หกสิบห้า ครับ
ค่ะ
แควน้อยนะ ก็ สามสิบเจ็ด ครับ เอาเป็นภาพรวมๆนะ นะครับ ถ้าดูต่อไปนะครับ ถ้าเป็นทางทางเหนือเหรอ เขื่อนภูมิพลอย่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะรับน้ำได้อีกเยอะอยู่นะครับ
อีกเยอะยังไม่ถึงครึ่งเลยอะค่ะ
เอาเป็นว่านะครับทางเหนือนี่นะ นะครับ ปริมาณน้ำนะครับที่จะสามารถเข้าเขื่อนต่างๆได้นะครับ จะรับได้ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ สถานการณ์น้ำล่าสุดแล้วก็รายงานต่อท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ
ได้ฟังตลอดตลอดนะครับ อันนี้วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาใช่ไหมครับ แต่ล่าสุดจริงๆนะครับ ก็ไม่ได้ดีห่างไปไหน เนื่องจากว่าอะไรครับ เนื่องจากว่าฟ้าฝนไม่ได้ตกหนักลงมา เพียงแต่ว่าถ้าสมมุติว่าฟ้าฝนตกมา แล้วก็มีพายุมาอย่างนั้นนะครับ มันเป็นเรื่องน่าห่วง เพราะฉะนั้นวันนี้กรมป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยนะครับ ก็มีการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนอยู่นะครับ นี่นะ ร่องมรสุมนะครับ มันจะเลื่อนผ่านมาภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคกลางตอนบน ฟ้าฝนก็จะตกหนักอยู่นะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็มีฟ้าฝนตกหนักนะครับแต่เห็นลำน้ำเจ้าพระยานะครับเมื่อสักครู่นี้ต้องเรียนนะครับบอกว่ากรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนั้นได้ประกาศแจ้งพี่น้องที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับสิบจังหวัดนั้นนะครับก็คือว่าเตรียมตัวด้วยก็คือว่าอย่าประมาทนะครับไม่ใช่ว่าจะท่วมจะท่วมนะครับอันนี้ต้องบอกกันไว้ว่าเนี่ยนะให้มีการเตรียมตัวแล้วก็ยกของขึ้นที่สูงแล้วก็หาแนวทางกันนี่นะ
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยโขมงบ่ายสามโมง